สวัสดีครับวันนี้ก็จะบิดรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวอีกเหมือนเดิมนะครับก็พกกระป๋องของอะไรเรียบร้อยนะกะว่าจะตื่นตี 4 ตี 5ออกไปแบบอากาศเย็นช่ำๆนะสุดท้ายตื่นจริง 6:30นะครับแผนก็คือขึ้นไปทางเหนือเรื่อยๆนะขึ้นไปทางทิศเหนือนะส่วนจะไปถึงไหนจังหวัดอะไรหรือไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดระหว่างทางนะครับตอนนี้เอาให้มันเลยประจวบไปก่อนนะเพราะว่ากว่าจะเลยประจวบกว่าจะเลยเพชรเนี่ยก็อีกไกลนะครับแล้วเจอกันครับ ก็ตามสเต็ปนะครับหลังจากบิดมาประมาณ1ชั่วโมงครับผมก็มาถึงเส้นบายพาสหัวหินชะอำนะครับมุ่งหน้าสู่เพชรบุรีนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมทำประจำหลังจากหลุดเส้นบายพาสหัวหินชะอำนะครับก็คือการแวะปั๊มลุงเท่งนะเพื่อเติมข้าวเติมน้ำเติมพลังพักบิดขี้เกียจทั้งหลายทั้งแหล่หรือยืนชมวิวนะครับเพราะว่าหน้าปั๊มลุงเท่งมันจะมีเขานะสวยงามมากยืนพักจิตใจนะครับเพราะว่าระยะทางมันอีกไกลเลยทีเดียวครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ทำแบบนี้นะหลุดบายพาสปุ๊บแวะปั๊มลุงเท่งครับ ก็ตอนนี้ถึงท่ายางเพชรบุรีแล้วนะครับก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่8 โมงนิดๆตอนนี้10 โมงนะก็150ประมาณ160กิโลแล้วก็เติมน้ำมันมา250 บาทตอนนี้เหลืออยู่2ขีดแล้ว เมื่อกี้มีหมาลงไปเล่นน้ำตรงนู้นด้วยนะ โคตรเท่อะน้องอย่างชิวอะคือแบบลงมากินน้ำอะแต่ว่าลงไปแช่เกือบทั้งตัว หมอนะ อันนี้ตอนแรกกะว่าจะไปหาร้านข้าวนั่งกินสบายๆนะไม่ชอบนะไปเจอไก่ทอดที่ปั๊มลุงเท่งนะก็เลยซื้อไก่ทอดนะเพื่อมานั่งกินนะนี่ ไปซื้อไก่ทอดแล้วก็มานั่งกินข้างทางริมน้ำนะหาเรื่องลำบากเล่นนะแต่น่าชิลดี โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวแบบแล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ ที่ลืมผมเติมน้ำมันที่ปั๊มท่ายางแถวท่ายางไปอีก200นะครับเต็มถังเปียเลย กะว่ายิงยาวๆนะครับงวดนี้เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนแล้วตอนผมมาตอนเช้านี่ เมฆเยอะนะไม่มีแดดเลยอากาศโคตรดีตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวขับรถก่อนครับ สวัสดีครับ ก็บิดเพลินไปหน่อยนะลืมถ่ายเลยตอนนี้ก็ถึงที่นครปฐมแล้วนะครับก็เข้ามาทางอะไรเส้นมาลายแมนไหมแล้วก็มุ่งหน้าไปทางกำแพงแสนสุพรรณนะครับก็ตอนแรกผมกะว่าจะ ไปที่สุพรรณไปยอดเขาเทวดานะเพราะว่ามันไกลกว่านะแต่พอดูไปดูมาเฮ้ย GPS อ่ะ มันบอกเลยว่าถ้าเราไปสังขะ <laughs> สังขะแม่งไกลกว่านะผมเลยอ่ะไหนๆผมก็ลาวันจันทร์ละ งั้นไปสังขะดีกว่าไกลกว่ามีเวลาก็ไปที่ที่ไกลกว่าเวลาน้อยก็ไปที่ที่ใกล้กว่านะก็ลองดูเดี๋ยวลองไปที่สังขะดูนะครับเพราะว่าสังขะเนี่ยผมยังไม่เคยไปนะครับ ทองผาภูมินี่เคยไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อเลยดีกว่า หลังจากตัดสินใจว่าจะไปสังขละบุรีนะครับ ผมก็จับ GPS นะ GPS ก็ให้พามาทางนี้นะครับ ซึ่งเป็นถนนเลียบคลองนะ ถึงแม้แดดจะร้อนนะ แต่อากาศมันเย็นมากนะครับ ผมรู้สึกผ่อนคลายมากนะเวลาได้บิดเส้นทางแบบนี้นะครับ ที่มีน้ำอยู่ข้างๆนะครับ รู้สึกผ่อนคลาย ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสังขละบุรีครับผม อันนี้คือเส้นที่ผมรู้สึกคุ้นเคยนะ ทั้งๆที่ผมมาแค่ครั้งเดียวนะ เคยมาครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้เข้าสู่การท่องเที่ยวกาญจนบุรีแล้ว
ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว จากวิวเมื่อกี้นะผมก็จะมาเจอวัดป่าหลวงตามหาบัว แต่ เป็นหัวเสือหัวเบลเลยนะผ่านมาครั้งแรกก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะ เห็นเขาเขียนว่าวัดป่าหลวงตา บัวหลวงตาบัวนะครับ ยานสัมปันโนนะศูนย์อภัยทานโลกใต้ร่มเงาพุทธธรรม มีโอกาสจะมาแวะนะคราวที่แล้วไม่ได้แวะเพราะว่าไม่กลับมาค่อนข้างจะดึกแล้วนะคราวนี้ไม่รู้ว่าจะได้แวะเปล่า เดี๋ยวขากลับพรุ่งนี้ถ้าทำเวลาได้ดีก็จะมาแวะดูนะโอเคไปกันต่อดีกว่า ไปต่อดีกว่าบ๊ายบายนะต้นเสือรีบกลับมา400 โลแล้ว
Why do I try? Why do I try?
Why don't you see why I can't sleep at night?
Why do I try?
ก็มาจอดเซเว่นนะกะว่าจะมาแอบนั่งตากแอร์ชาร์จไฟให้แบตมือถือหน่อยนะสรุป เซเว่นสาขานี้ไม่มีที่นั่งแล้วก็ไม่มี เขาเรียกอะไรที่ชาร์จแบตนะ <laughs> จะมาแอบลักชาร์จไฟหน่อยก็เดี๋ยวไปต่อเลยแล้วก็เติมน้ำมันตั้งแต่ขาเข้า กาญจนบุรีแล้วแหละเติมไปเต็มถังครับโดนไปอีก230แล้วเดี๋ยวก็ไปกันต่อเลย นี่อยู่ที่สาขานี้นะน่าจะเป็นปั๊มสุดท้ายแล้วป่ะปั๊มปตทสุดท้ายแล้วที่เท่าที่ผมจำได้สมัยตอนไปทองผาภูมิอะ แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยผมจะไปสังขะไงก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องแยกไปทางไหนบ้างนะ ไปเลยไปต่อ แล้วลุย มุ่งหน้าสู่สังขละแต่ถ้าเจอน้ำตกไซคู่อะไรสักอย่างนั่นก็จะแวะก่อนนะอยากเข้าไปดู โอเคเจอกัน ก็บิดมอไซค์มาดีๆนะ มาเจอน้ำตกไซโยกน้อยเฉยเลยนะอยู่ติดข้างถนนเลยนะออกมาจากปั๊มแป๊บเดียวเองนี่นะบิดมาสักพักก็เจอเลย ผมก็ห่วงมองวิวเขาเลยนะผมว่าเอ๊ะทำไมร้านค้ามันเยอะๆพอหันมาดูอีกทางเอ้า น้ำตกไซโยกนี่หว่า เนี่ยขึ้นมาข้างถนนเลย นี่จะเป็นรถไฟ
Why do I try? Why do I try?
เข้ารถไฟขึ้นมาบนนี้หรือว่า มันเคยมีรางอยู่บนนี้จริงๆวะ ฮะ มันเคยมีรางอยู่บนนี้จริงๆหรือมั้ง โอเค เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทางเดินอยู่นะ นี่ประวัตินะ น้ำตกไซโยกน้อยน้ำตกไซโยกน้อยเดิมเรียกน้ำตกเขาพัง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไซโยกในอดีตเมื่อปี 2431โอ้โหเก่ามากนะ อ๋อ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2กองทัพญี่ปุ่นได้ก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะผ่านบริเวณน้ำตกไซโยกน้อยโอ้มันถึงมี หัวรถไฟจำลองอยู่ตรงนั้นนะ เพื่อเข้าสู่พม่าในปี 2506 อ๋อเขาได้มี สมเด็จพระนางเจ้านะประพาสทางรถไฟมาที่น้ำตกแห่งนี้ปัจจุบันน้ำตกไซโยกน้อยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี โอ้เมื่อก่อนผมนึกว่าไม่ค่อยสำคัญนะนี่สำคัญนี่หว่า โอเคต่อเลยมีน้ำไหลตรงนี้ด้วยนะ นี่มีร้านน้ำด้วย ข้างในน้ำตกมีร้านน้ำขายด้วยนะ มาซื้อข้างในก็ได้นะไม่จำเป็นต้องซื้อข้างนอก <laughs> แต่ข้างหน้านี่มีร้านขายเยอะแยะเลยนะ นี่ครับโอ้โหนี่เขามาปูเสื่อแล้วก็นั่งกินนู่นกินนี่กันนะดูดิข้างล่างคือนั่งติดริมน้ำเลยอะ โหคนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
เดินเลยป้ายมานิดเดียวผมก็เจอกับน้ำตกไซโยกน้อยทันทีนะครับ มีเด็กๆเล่นน้ำมีคนเยอะมากนะครับ มีทางขึ้นอยู่ทางบันไดด้านขวาด้วยนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปกันได้นะครับ บรรยากาศดีครับ คนเยอะมากครับ ก็สมชื่อด้วยนะไซโยกน้อยนะ <laughs> ก็มีอยู่นิดเดียวครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีมากๆครับ
ก็กลับก่อนครับเพราะว่าตอนนี้บ่าย 3 โมงนะต้องไปต่อนะครับแล้วก็ค่อนข้างอีกไกลนะที่จุดหมายของเราคือสะพานมอญสังขะนะ ก็ขอลาไปด้วยน้ำตกไซโยกน้อยไปด้วยขบวนรถไฟ702นะครับ ขบวนรถไฟที่อะไรนะญี่ปุ่นสร้างเพื่อไปตีพม่านั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน
อันนี้เนื่องจากคลิปมันมีแต่เสียงลมนะผมก็จะพากทับไปเลยละกันนะครับก็คือผมบิดมาสักพักนึงก็พอเริ่มเข้าใกล้ทองผาภูมิเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปนะเริ่มเป็นบรรยากาศของต้นไม้ภูเขาเยอะขึ้นนะครับซึ่งแถวเนี้ยก็ทำให้มีอากาศที่เย็นขึ้นมากๆนะครับจากที่ตอนแรกที่บิดมาจากกาญจากนครปฐมเนี่ยมันร้อนกว่านี้มากนะครับพอมาถึงโซนเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเย็นแล้วว่ะถึงแม้มันจะเป็นเวลาบ่าย 3:30นะแต่อากาศมันเริ่มเย็นแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบบิดชิวๆแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศดีแล้วทั้งๆที่จริงๆเนี่ยระยะทางมันยังอีกไกลนะ ผมเนี่ยพลาดนะแทนที่จะรีบไปนะครับ และในที่สุดผมก็เจอกับทางเลี้ยวไปอำเภอสังขละบุรีนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยผมตรงไปทองผาภูมินะตอนนั้นผมยังไม่มีโกโปรนะไปเพียวๆโดยเอามือถือถ่ายเอาเรื่อยๆนะครับน่าเสียดาย แล้วเลี้ยวฟ้าบเนี่ยฮะมุ่งหน้าสู่สังขละบุรี
ตอนนี้ก็ 4:30แล้วนะครับ ก็ถึงอำเภอทองผาภูมิแล้วนะ มาถึงได้สักพักแล้วแหละ พอดีเจอเซเว่นนะ เป็นเซเว่นตรงไอเนี้ย ตรงด่านความมั่นคงอะ่ะ ก็เป็นเซเว่นที่ดีนะ มีที่นั่งแล้วก็มีปลั๊กอยู่2เต้าไว้เสียบชาร์จได้นะ ก็ ขอเขาเสียบชาร์จมือถือไปแล้ว ก็ ไอหมู่บ้านสังขละบุรีเนี่ย ก็อีกประมาณ80กิโลนะ ก็น่าจะประมาณ1ชั่วโมงจะถึงครับ ตอนนี้ก็แดดหายไปแล้วนะ ตอนมาตอนแรกยังมีแดดอยู่เลยนะ เมฆเริ่มหนานะครับ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า เห็นเขาว่าก่อนหน้านี้ฝนก็ตกไปครับ ก็โอเค เดินทางต่อเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเจอกัน ออกมาจากเซเว่นนิดเดียวนะ ก็จะเจอกับสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มีพระพุทธรูปนะ เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย คือนับไม่ถ้วนเลยนะ ดูครับ เรียงรายไปหมด แล้วก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ครับ สีขาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอ้ สวยเลยอ่ะ ขอดูหน่อยนะ อันนี้วัด เดี๋ยวขอจอดถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ต้องจอดถ่ายรูป ถอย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  วัดท่าขนุน วัดท่าขนุน แดน โอเค ถ่ายรูปแป๊บ อีกประมาณ 58 กิโลครับ ถึงสังขละบุรี ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ ตรงเป๊ะพอดี แดดร่มลมตกแล้วนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมาก บางจุดจะมีรถใหญ่นะครับ ที่ทางมันค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเขานะ แล้วก็เป็นทางสวนเลนกันนะครับทำให้มีบางช่วงเนี่ยรถจะติดกันยาวเลยนะ เพราะว่าไม่สามารถแซงกันได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ตอนนี้ก็เราได้เจอหมาป่า นี่ เข้าไปไม่ทันไรก็เจอหมาป่าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอวิวดีๆ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้อีกนะครับ บางจุดบรรยากาศมันก็ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆนะ เดี๋ยวมีจุดไหนที่เป็นแบบทางยาวๆสวยๆแล้วเดี๋ยวผมพยายามถ่ายให้ดูนะครับ
หลังจากบอกว่าจะถ่ายวิวนะครับ ก็ไม่ต้องถ่ายครับวิวฮะเจอกับฝนไปก่อนเลยนะครับ AofBangnara ชื่อนี้การันตีฮะต้องเจอกับสายฝนครับไม่งั้นไม่ใช่ผมนะครับ เย็นสบายดีครับ ไม่ซีเรียสอะไรครับ สดชื่นครับ
ก็เห็นป้ายแวบๆนะว่าอีกประมาณ 20 กว่ากิโลแล้วครับ ก็จะถึงกับ สังขละบุรีหรือสะพานมอญแล้วนะครับ ก็ผมมาเจอตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เป็นวิวเขา ล้วนๆนะ สวยครับ ไม่รู้สะพานอะไรนะครับ เนี่ยเป็นลำธารข้างล่างครับ นี่มีพี่เขากวักน้ำออกจากเรือ <laughs> เมื่อกี้พี่เขามองใครบ่นอะไรวะอะไร บ้านที่นี่นะ มันเป็นเหมือนบ้านแพนะครับ ถ้าเกิดน้ำถึงอะผมเห็นมันมีบ้านที่แบบ อยู่ในน้ำด้วยนะ บ้านประมาณเนี้ยแต่อยู่ในน้ำอะแล้วก็ลอยขึ้น <laughs> ยอดอะ สูงอยู่นะครับเนี่ย น้ำใสแจ๋วเลยนะ บรรยากาศดีมากครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงมือถือสักหน่อย ไปฝนจะตก พี่เขาคิดจะตกก็ตกเลยนะ เอาสักเปียกเลย คือแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วอะ เมฆอยู่ดี มันอยู่จากฟ้าใสๆอะมันเป็นแบบเนี้ย ชั่วพริบตา แล้วก็เปียกเลยนะครับ โอเค พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะ ก็เลยได้โอกาสเจอจุดแวะพักรถพอดีนะครับ ก็เลยเข้ามาแวะนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศจุด พักแวะรถนะ กลางเขานะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นทางขึ้นเขาอย่างเดียวแล้วนะ เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเขาล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ผมเห็นรถที่เป็นรถบรรทุกรถกระบะที่เขาชอบบรรทุกเยอะๆพังอยู่หลายคันเลยนะ ต้องเอารถมาถ่าย ต้องหาอะไรมาขัดไว้รอคนมาช่วยนะครับ ก็ขับรถมาที่นี่ก็เช็ครถให้ดีนะครับ ซึ่งรถผมก็เหมือนกันนะ ดีนะรถผมเพิ่งเช็คมานะ ก็อย่าเป็นไรเลยนะทริปนี้ <laughs> อยู่กลางเขาเนี่ยลำบากนะ สัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่าครับ โอ้ ชันอยู่นะครับเนี่ยถ้าปั่นจักรยานมาที่ไส้แตกแน่นอน โอ้ย ชันมาก รู้แล้วทำไมเขามีจุดให้เหมือนให้เลี้ยวลงไปพักนะโอ้โห เจอฝนอีกแล้ว นี่เป็นคำแนะนำจากกรมทางนะฮะทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทองผาภูมินะ คิดจะฝนก็ฝนนะ <laughs> คิดจะตกก็ตกเลย เอาได้เอานอนไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าผมชิดซ้ายไปก่อนนะ โอ้อยากให้เห็นวิวทางซ้ายมือนะ วิวสวยมากครับโอ้ รถไม้ขึ้น โอ้ย เขาขนหนักขนาดนี้ขึ้นไปได้ยังไงวะหน้า อุ้ยแค่เห็นก็เสียวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถชันด้วยนะ คือทางขึ้นเขาชันทางลงเราเนี่ยลงก็ลงปี๊ดเลย ต้องค่อยๆเหลียเบรกไปนะคันเร่งนี่ไม่ต้องจับเลยนะครับเนี่ยมีจุดที่ทางพังด้วยนะ อุ้ยมอไซค์เล็กนี่มาเร็วๆนี่ กระแทกทีล้มหน้าหงายปากเปิดแตกได้เลยนะครับ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปหูอื้อแล้วตอนนี้ครับ ตอนนี้หูค่อนข้างอื้อแล้วนะครับ อันแน่แต่ว่ามีจุดพักรถอีก1 กิโลเมตรนะครับ มีปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับไอ้ทางซ้ายมือนี่ผมว่าเอาไว้แบบรถเบรกแตกออกมาแล้วก็ สอยแบบเสียบเข้าไปได้นะ ได้ไม่ต้องแบบลงถลายตกเข่าไปต่อนะครับ โอ้ยหูอื้อฮะ มา หูอื้อมากเลย โอ้ย นี่ผมไหลลงอย่างเดียวนะ โอ้ยกำเบรกบังคับเบรกเดียวครับถนนไม่ค่อยดีนะครับ ถนนมีรอยแตก ตลอดทางนะครับอันตรายนะครับ อันตรายต่อรถเล็กมากๆนะครับ เพื่อนๆที่ออกทริปมอไซค์มานี่ผมเตือนไว้เลยนะครับว่าอันตรายมากๆให้ระมัดระวังทางนี้ให้ดีๆนะครับ ตรงไหนดีก็ดีเลยตรงไหนพังก็พังแบบเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ เตือนด้วยความหวังดีครับว่าผมนี่กระเด้งกระเด็นกระดอนเจอพระพุทธองค์ด้วยครับสาธุครับ กำลังบิดๆอยู่นะครับฝนกำลังจะตกหนักครับผมเจอป้ายยินดีต้อนรับสู่สะพานมอญแล้วนะครับ ถึงแล้ว ผมเจอแล้วสะพานมอญอีก2 กิโลครับผมมาถูกทางแล้วก็ดูครับ พระองค์ใหญ่ อยู่ตรงนู้น ตรงนู้น
อันนี้ผมจะเกริ่นไว้ก่อนว่าจริงๆผมตั้งใจจะไปที่สะพานมอญเป็นแห่งแรกก่อนเลยนะครับแต่ผมดันหลงครับผมดันไปที่เจดีย์ก่อนครับแล้วก็ตามด้วยพระใหญ่นั่นเองฮะเดี๋ยวก็มาดูครับหลังจากนี้ผมจะไปไหนก่อนนะจริงๆไปสะพานมอญนะ ดันหลงไปที่อื่น นี่ครับไปไปยาวไปยาวไป สะพานมอญอยู่ซ้ายมืออะไรไม่เข้าใจตรงไปอย่างเดียวครับ <laughs> ไปโผล่เจดีย์เลยไง
คือ จริงๆผมจะไปหาพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ๆนะแต่ผมมาเจอ สิ่งนี้แทนนะครับ เจดีย์พุทธคยา ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ อันนี้มาเจอโดยไม่ได้ตั้งใจนะ น่าจะสำคัญแหละน่าจะเป็นโบราณสถานที่สำคัญแหละ โอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับ เจดีย์สักหน่อยครับไหนๆก็ลงมาแล้ว พี่ครับไอ้ที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนี่ไปทางไหนครับ ตรงแท้งน้ำนะครับขอบคุณครับ แท้งน้ำแท้งน้ำ แท้งน้ำสีฟ้า เจอแล้ว อันนี้ป่ะ อ้าว มาแล้ว ยังทัน โอ้โห ทางเข้าค่อนข้างจะ มีมนต์ขลังนะครับ มีบ่อน้ำด้วยนะครับโอเค ผมว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้มากันนะ เพราะดูทางจะเงียบๆเหงาๆนะครับ ก็ได้แวะอีกแล้วนะฮะก็ยังคงไม่มีที่พักนะแล้วก็ใกล้มืดแล้วแต่ก็ยังนะยังไม่ยอมไปหาที่พักนะครับ <laughs> ไฟฉายก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยนะลืม แต่เอาไฟในเต็นท์มานะครับ ไม่เลย ใช้ไฟมือถือไปก่อนนะ เพราะผมอยากมาที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนี่ไง ไปแล้วนะ น่าจะเห็นในกล้องนะครับ โอเค ไปกันต่อเลย เหมือนยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังมีเหมือนการก่อสร้างอยู่นะ โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ผมจะถ่ายรูปยังไงอ่ะโอ้ย หมาเห่าใหญ่เลยอะ เป็นมิตรกันนะ
รามจักตังภวเตตโลเกอภตวตยัง อุเปตปุตตเมหตระสหเนยกา ปาตตละกามุเปตสสติยนุปิโตเนเทเร เยมะปะเพยสุขเวสเปเตมุนิกุจเต อุเตตมยุโนเอเวสเปกินาสวจิเน
นี่ครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเขามีน้ำล้อมรอบนะครับ อันนี้พระเขาสวดอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นเปิดเทปนะ เขาสวดอยู่นะครับ พระท่านสวดอยู่ สวยมากนะครับวิว นี่ครับ โอ้โห องค์ใหญ่จริง ผมจะไม่ตี ระฆังนะ เพราะพระท่านเขาสวดอยู่นะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ผมหลงไปที่เจดีย์อันนั้นมานะครับ โอ้โห มองจากนี้ก็อยู่ไกลเหมือนกันนะครับ ก็เป็นน้ำล้อมรอบนะ นี่ครับ โอ้โห องค์ใหญ่เหลือเกิน โอ้ย เดี๋ยวกล้องตก ครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ ตามความตั้งใจนะครับ อยากเห็นพระองค์ใหญ่แล้วก็ฝนตกโดยรอบเลยนะครับ ผมนี่โดนฝน เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวแห้งนะ ไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวให้ดูวิวโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ องค์พระนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆอ่ะ ใหญ่จนแบบเงยหน้าดูแทบจะหงายหลังแล้วผมจะถ่ายรูปไงให้หมดเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมแบตใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมเก็บแบตไว้เพื่อไปที่พักกันที่สะพานมอญสักนิดนึงดีกว่านะ เหลืออีกหนึ่งก้อน แต่อันนี้ผมยังไม่อยากให้มันหมดตอนนี้นะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้โห องค์ใหญ่มาก ประทับใจมากครับ วิวโดยรอบก็สวยนะ เห็นเจดีย์ตรงนู้นด้วยนะ เยี่ยมจริง ก็โดนหลังจากไปไหว้พระมาก็โดนฝนถล่มเละเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ พูดง่ายๆว่า หาที่พักแหละ สะพานมอญนะ ก็ค่อยๆไป ผมกับฝนนี่โดนทุกทริป จะชุมพรสุราษฎร์ จะที่ไหน โดนหมด แล้วเขาต้องไปไหนต่ออ้าว โอ้ นี่ไงสะพานมอญไง เราต้องบิดกลับไปหาที่พักตรงอื่นสินะ บ้านพักที่จอดรถ โอเค เดี๋ยวหาบ้านพักก่อน โอเคเดี๋ยวผมหาบ้านพักแป๊บ มาผิดสะพาน มาผิดสะพานไม้ป่ะ เอาละและนี่ก็คือ สะพานไม้ในตอนที่ไม่มีคนเลยเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ ยอด สุดจัด สวยจัดนะครับดู สวยจริงๆเชียวแบตเหลือ 12% นะ ไม่เป็นไรครับอันนี้ถ่ายคร่าวๆนะที่ผมเข้ามาจากทางนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่าย จริงจังนะครับ เดี๋ยว ไปดูตรงกลางสะพานดีกว่าครับ โอเคนี่ก็คือ บรรยากาศ ของสะพานไม้ครับ ในตอนที่ฝนตกนั่นเองนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้หายไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ฝนมันตกด้วยแล้วก็แสงมันหมดด้วยนะครับมันมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นนะเหลือพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ห้องพักเลยนะ ก็มาเดินเตะๆถ่ายสะพานไม้ทั้งที่ฝนก็ตก ฝนที่นี่นี่ก็ยังดีนะ หนักบ้างเบาบ้างเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบามีจังหวะให้ ผมได้พักบ้างนะ <laughs> ไม่ได้หนักอย่างเดียว โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่พักก่อนดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนแบต GoPro ด้วย ตอนนี้คือฝนตก เดี๋ยวมันจะหนักอีกแล้วเนี่ยเสียงแม่งมาอีกแล้ว นะครับก็ โอเคเจอกัน เดี๋ยวถ่ายอะไรดูอีกทีแล้วกันนะครับ มาซะมืดเลยผมห่วงไปแวะที่อื่นอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายซ่อมนะครับพรุ่งนี้พยายามตื่นแต่เช้านะ ส่วนสะพานไม้ อันไหนสะพานมอญไหนสะพานอุตมะสมัยอะไร ผมก็ยังงงอยู่นะ ผมค่อยว่ากันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกแล้วผมจะได้จับ GPS ไปให้ถูกที่นะครับตอนนี้ไปหาที่พักก่อนนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
Why do I try? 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 Why do I try?